นี่ก็ไปทำพะโล้ แล้วก็ส่วนสามเกลอนี่ครับใช้ตัวนี้ สามเกลอแล้วก็ ผงพะโล้นี่หาไม่ได้ ใช้เป็นของโลโบ สูตรโบราณ นี่ ก็ อันนี้ซื้อมา4 ซอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไร ลองทำดูก่อน โอเคตามนี้ ใส่ไปทั้งหมด4 ซอง คั่วกับสามเกลอก่อน ไม่รู้ทำมั่วๆนะ <laughs> ไม่ได้ใจแล้วก็ นี่สามชั้น เยอะสุดๆเอาตามชอบนะครับ เดี๋ยวเห็นใน TikTok เขาบอกว่าไปผัดกับอันนี้ก่อน ก็ทำตามเข้าไป ฟับฟับฟับ บอกว่าให้ผัด ทำตามเข้าไป โห ครึ่งหม้อเต็มหม้อแล้วเนี่ยเฉพาะหมูอะ เยอะสุดๆ เหมือนไหมเหมือนไหม ไม่ใช่ รอของพี่เอแล้วจะไม่ไหวทำเองก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเป็นไง ใช้ได้ หอมนะหอมมาก สีไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะนี่ หมู18 ชั้นไปจบๆ น้ำ 1.5 ปั๊บ ต้มสักพักแหละ ดูซิเป็นไงบ้างว้าวใส่ไข่ก่อนนะ ใส่ไปเลย ไข่เป็ดนะครับวันนี้ แต่ก็ปอกยากอ่ะ ปอกไม่เก่ง ทำเองเดียว ใส่ไข่ไป15 ฟองเอ้ย13 ฟองเสียไป2 ฟอง ไปก่อนน่าจะ มี2 ชั่วโมงมั้ง เจอกันครับ ได้เวลาแล้วปั๊บ มิลินเอาชิ้นไหนดีเนี่ย มิลินกินมันแล้วก็ อันนี้ นี่ หนึ่งชิ้น แล้วก็สามชั้นสักหน่อย ไข่ ฟองหนึ่ง ป๊าบ เสร็จแล้ว เสิร์ฟ